ไปดูกันเรื่องใจฟู เป็นเรื่องการช่วยเหลือน้ำท่วมนี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
อีสานของเราเนี่ยส่งกำลังพลไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่เชียงรายแล้วก็เจอเหตุการณ์ที่ทำให้ใจฟูค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครค่ะขอบคุณและชื่นชมทีมอาสารักษาดินแดนของจังหวัดสกลนครนะคะที่ได้ลงพื้นที่ไปปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือฟื้นฟูประชาชนในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายจากดินโคลนนะคะพอว่าพบทรัพย์สินมีค่าเนี่ยก็นำส่งคืนเจ้าของค่ะซึ่งท่านผู้ว่าเนี่ยก็ชื่นชมว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างทุ่มเทเสียสละและมีความซื่อสัตย์ค่ะ นายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครค่ะในฐานะผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสกลนครหรือว่าทีมอสของสกลนครนะคะก็ได้เป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณทีมอสของสกลนครค่ะที่ได้ลงพื้นที่ไปปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือสนับสนุนฟื้นฟูประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งก็มีประชาชนที่ประสบอุทกภัยเนี่ยบ้านเรือนได้รับความเสียหายจากดินโคลนและน้ำท่วมค่อนข้างมากเลยค่ะโดยระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ทีมนี้แหละค่ะพบทรัพย์สินมีค่านะคะทั้งสร้อยคอทองคำทั้งพระเลี่ยมทอง
อืม ค่ะ
ทั้งแหวนเพชรเจอเงินสดด้วยค่ะซึ่งทั้งหมดที่เก็บได้เนี่ยส่งคืนเจ้าของส่งคืนเจ้าบ้านหมดเลย
อืม
ทำให้เป็นเรื่องราวใจฟูที่มีการชื่นชมทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็ชื่นชมกันในวงกว้างนะคะ
ค่ะ
เจ้าของบ้านเนี่ยก็ยิ้มยิ้มทั้งน้ำตาเลยค่ะ
อืม
ในเรียกได้เรียกได้ว่าในวิกฤตอ่ะ
อืม
ก็ยังเจอสิ่งของมีค่าแล้วก็มีคนเอามาคืนด้วยนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้จะเป็นผู้ประสบอุทกภัยบ้านเรือนได้รับความเสียหายจากดินโคลนและน้ำท่วมแต่ก็ยังมีทีมอาสาใจดีเนี่ยเข้ามาช่วยทำความสะอาดบ้านมาเก็บทองที่เป็นสมบัติคืนให้นอกจากนี้ค่ะบางรายที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินนะคะบางรายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วลูกหลานก็มารับทรัพย์สินที่เก็บได้ไปค่ะ
อืม ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครก็ได้บอกนะคะว่าสำหรับภารกิจช่วยเหลือสนับสนุนฟื้นฟูให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายในครั้งนี้ ทางจังหวัดสกลนครได้ส่งกำลังพลนะคะประกอบไปด้วยผู้บังคับบัญชาสามนายและสมาชิกอสห้าสิบนายในสังกัดอสจังหวัดสกลนครรวมห้าสิบสามนายเดินทางไปเพื่อปฏิบัติภารกิจซึ่งต่างก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทเสียสละและมีความซื่อสัตย์ทั้งนี้การปฏิบัติภารกิจจะดำเนินไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายค่ะไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกันค่ะ
ค่ะ
อสจังหวัดสกลนครนะครับซึ่งประกอบกำลังจากทั้งสิบแปดอำเภอนะครับ ก็ได้เดินทาง ไป ถึงจังหวัดเชียงรายในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่มีคำสั่งนะครับก็ได้รายงานการปฏิบัติงานมาให้ผู้บังคับบัญชานะครับซึ่งผม รับรายงานอยู่ตลอดนะครับก็ขอชื่นชมผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ที่ได้ไปร่วมปฏิบัติหน้าที่ฟื้นฟูนะครับผู้ประสบ อุทกภัยโดยเฉพาะดินโคลนที่มาทับถมในบ้านสูงนะครับแล้วก็ได้ทำหน้าที่ อย่างดียิ่งนะครับช่วยบรรเทา ความเดือดร้อนไปหลายหลังแล้วนะครับและที่สำคัญคือได้สร้างชื่อเสียงนะครับมีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับพบเจอสิ่งมีค่าก็ส่งคืนให้เจ้าของ
ว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะเป็นเรื่องใจฟูเนาะอย่างที่น้ำฝนบอกนะคะ
ใช่ ใช่ ใจฟูแล้วก็ชื่นชมมากๆคือเราเนี่ยไม่สามารถไปช่วยตรงนั้นได้เราทำได้แค่อาจจะบริจาคทรัพย์บริจาคน้ำดื่มบริจาคเสื้อผ้าเข้าไปช่วยแต่ว่าพี่ๆเนี่ยถือว่าเป็นแทนเป็นตัวแทนพวกเราเลยนะที่เข้าไปช่วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ชาวแม่สายถึงที่เลย
อืมใช่แล้วแล้วก็
เป็นเรื่องที่ใจฟู
ช่วยด้วยความมีน้ำใจและมีความซื่อสัตย์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ